So today here we're talking about the garden center. Here we are at Lowe's. So I'm going to talk about the episode of how to plant all the flowers and trees in your garden. I'm going to take you to take a look and see what kind of vegetable, herbs and flowers. This is like tomatoes. มันเป็นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะมะเขือเทศ You can, it's like a $19, $20. You can buy it and plant all your vegetable, herbs, and anything what you like. This is kind of things that you can buy. Oh, they have a lavender. ต้น lavender นะครับ ใส่ $16 สามารถซื้อไปปลูกได้ And this is a soil ก็คือ garden soil ที่แปลว่าอะไรนะ ดิน มันเป็นดินประเภท <coughs> มีปุ๋ย So it can grow. They are so cheap right now, 5 for $10. Usually it costs about $4.58. Now it's only $2, but you have to buy five in order to get $10. So ซื้อ 5 ถุงในราคา 10 เหรียญ So we are going to take a look and walk in to see all these kind of different trees so you can learn with me. นี่คือต้นโรสแมรี่นะครับ You see rosemary? นะฮะมีกลิ่นหอมราคา นี่คือราคานะครับ ต่อต้น นี่คือพันธุ์มะเขือเทศในอเมริกา มันจะสามารถปลูกได้เฉพาะหน้าซัมเมอร์นะ spring summer ซึ่งตอนนี้ในอเมริกานี่คือสตรอเบอรี่ $5 มันสามารถเนี่ยนี่คือ eggplants. Eggplants เนี่ยเขาเรียกว่า Japanese eggplant นั่นคือมะเขือนะครับราคาก็ยังมีติดสามารถซื้อได้ อันนี้คือ red bell sweet pepper bell pepper นะครับที่อเมริกามีราคา $5 ก็จะมีราคาติด แล้วก็ต้นขนาดมันเล็กมากเลยนะ ต่อต้นนะฮะนี่คือราคาของมัน เห็นไหมครับสะระแหน่ 4 32 ประมาณ 135 บาท ต้นเล็กๆ ต้นหนึ่งเอาไปปลูกได้นะครับ ซื้อสำหรับคนที่ชอบ ส่วนตรงนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ lime limes เนี่ยที่แปลว่ามะนาวแบบมะนาวไทยไม่ใช่เลมอนมะนาวเลมอนสีเหลืองนะครับ เหมือนกับเราไปกินน้ำเลมอนที่มาจากแอนนี่แอนแต่นี่คือมะนาวไทย limes เขาก็มีนะครับ สามารถซื้อมาปลูกได้นะราคาอะไรนะเลมอนอันนี้คือมะนาวอเมริกัน ต้นหนึ่ง30 ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นมะนาวไทยต้นละ 30 ดอลลาร์เหมือนกัน โอเคครับ ที่นี่เขาเรียกว่า Garden Center นะครับ ก็คือช่วง Spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิก็อเมริกาก็จะเริ่มอากาศดี แล้วก็มาฤดูร้อนคือ Summer ก็คือตั้งแต่ประมาณเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ก่อนเดือน 9 นะครับ นั่นคือช่วง Summer ในอเมริกา เราก็ตอนนี้ก็จะเป็นโซนของต้นไม้และดอกไม้ Garden and Flower แล้วนะครับ เราสามารถมาดูได้ อันนี้ซื้อได้ทั้งกระถางด้วย ราคาประมาณ 25 ดอลลาร์ ก็จะมีราคาติดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของการปลูกต้นไม้ดอกไม้ในอเมริกาที่ครูแม็กอยากทำให้ดู This is like the $40 นะครับ เวลาเราซื้อนะครับ เราจะต้องเสียค่าภาษีด้วยนะครับ แต่ละรัฐภาษี 7 ถึงประมาณ 10%ไม่เท่ากันนะฮะ This is like roses ก็คือต้นดอกกุหลาบ กุหลาบขาวแบบจะมีข้อมูลดูแลยังไงฤดูยังไง ให้น้ำยังไง ดอกไม้ section นี้นะครับ ประมาณ 17 ดอลลาร์ เพราะว่านี่มัน 16 ดอลลาร์กับ 98 เซนต์แล้ว ตีเป็น 17 Just see the idea how those flowers they look differently and prices here they're differently as well. ดอกไม้ไฮเดรนเยียนะที่เขาบอกว่าสวยนะเวลามันบานสวยมันก็จะมีไม่กี่สีครับ แต่ว่าอันนี้คือดอกไม้ประเภทนี้ อันนี้คือ 27 ดอลลาร์ต้นเล็กๆนะครับ หอมหนึ่งกระถาง ที่นี่ก็มีแคคตัสนะครับ ก็คือตะบองเพชรนะ มีหลากหลายเหมือนกัน เราสามารถซื้อออร์แกนิกก็คือไร้สารนะครับ ก็คือ seed ก็คือประเภทอะไรนะเมล็ด สามารถซื้อไปปลูกเองได้เหมือนกัน ถ้าจะเริ่มต้นจากการปลูกประเภทผักสวนครัวหรือต้นไม้ดอกไม้ที่ให้ผลจากเมล็ดก็สามารถซื้อไปได้ ในราคาที่ไม่แพงครับ นี่คือราคา อันนี้ที่ยังไม่ออกดอกนะครับ ดอกเริ่มที่จะขึ้นมา เวลามันออกดอกเนี่ยก็จะเหมือนกับที่บ้านเลยที่เคยซื้อไปนะครับ ดอกสีนี้ โอเค you see that word called perennial perennial ก็คือต้นที่มีดอกไม้นะครับ ตลอดทุกปี แม้กระทั่งโดนหิมะหน้าหนาวใบหายจำศีลแล้วก็กลับมาช่วงสปริงปีต่อมา พวกนี้สามารถที่จะฟื้นกลับมาได้ หลังจากผ่านหน้าหนาวไปนะครับ เวลาซื้อดอกไม้แนะนำให้ซื้อคำนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกแล้วตายทีเดียว มันตายแล้วกลับคืนฟื้นขึ้นมาในแต่ละปี แต่ว่าอุณหภูมิเมื่อไหร่ที่มันอยู่ในเหมาะสม เช่น ช่วงประมาณเดือนเมษานะครับ เมษาเนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าสปริง เมืองไทยอาจจะเป็นหน้าร้อนเรียบร้อย แต่ที่นี่ฤดูใบไม้ผลิใบไม้เริ่มงอก ต้นไม้ประเภทเนี่ยที่เรียกว่า perennial เนี่ยก็จะกลับมานะครับฟื้นทำให้เราไม่ต้องไปปลูกทิ้งปลูกยังไงปลูกไปเรื่อยๆ เพราะต้นมันสามารถฟื้นกลับมาได้ เวลาซื้อนะครับให้มองอยู่ แล้วก็มองคำว่า perennial ถ้ามันมี นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราซื้อไปเนี่ยเห็นไหมครับ perennial เนี่ยตรงสีม่วงเนี่ยสามารถที่จะกลับฟื้นขึ้นมาได้ ถ้ามันรอดแล้วนะครับ มันจะกลับฟื้นมาโต แล้วก็ถึงเวลาหน้าหนาวก็ตายไปอีก แล้วก็กลับขึ้นมาอีกปีหนึ่งเป็นตลอดไปประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราซื้อต้นไม้ประเภทนี้ที่เขาไม่ได้ติด word คำนั้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันในแต่ละปีมันจะมีครั้งเดียวเราซื้อไปแล้วมันตาย ปีหน้าก็ต้องมาซื้อใหม่ นี่ครับคือประเภท perennial perennial ต้นนี้ก็สวยนะครับ เหมือนกับหญ้าเลยอะถ้าเป็นในมหาสมุทรหรือทะเลก็เหมือนพวกสาหร่ายมูลูอะไรอย่างเงี้ยนะ น่ารักมาก ถ้าชอบแบบแนวกระถางมีการตกแต่งคำว่า welcome ก็สามารถซื้อประเภทนั้นได้ ธุรกิจในอเมริกาปลูกดอกไม้ต้นไม้ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ อย่างเงี้ยถ้าซื้อไปกระถางหนึ่งก็20 ดอลลาร์ ซื้อค่ากระถางก็ประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ละนะครับดอกไม้ต้นไม้ที่นี่ราคาแพง แพงกว่าในเมืองไทยเยอะ แต่ว่ามันสามารถปลูกได้ในฤดูของมันเองนะครับ เหตุผลที่มันปลูกฤดูของมันเองคืออเมริกาเนี่ยเรารู้ว่ามันมี 4 ฤดูต่อปี เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับเริ่มต้นจากมกราเนี่ยมันยังติดพันมาจากปลายปีก็คือของเดือนประมาณตุลาพูดง่ายๆตุลาคมพฤศจิกายน ธันวาคมนะครับ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนี่คือช่วงของ winter ซึ่ง winter เนี่ยก็คือฤดูหนาว แต่ถ้าเป็นช่วงหลังจาก winter ก็คือ spring ก็คือเดือน 4 เมษายนในเมืองไทยก็คือร้อนแล้วหน้าร้อน แต่ที่นี่คือหน้าฤดูใบไม้ผลินะครับฤดูใบไม้ผลิในอเมริกาคือเดือน spring คือเดือน 4 นะครับ แล้วปลายเดือน 5 เนี่ยจะเป็นช่วงซัมเมอร์ของอเมริกาคือพฤษภาคมของแต่ละปีทุกปี จนถึงเดือนสิงหาคม นี่คือโรงเรียนมหาลัยในสหรัฐอเมริกาก็จะปิดนะครับ เพราะว่ามันคือช่วงซัมเมอร์นะครับซัมเมอร์ในอเมริกาคือ 5 6 7 8 ประมาณนี้ หลังจากซัมเมอร์เสร็จก็จะเข้า autumn หรือคนไทยเรียก autumn หรือไม่ก็เรียกว่า fall ในอเมริกานี่ที่นี่เรียกว่า fall โอ้ยดอกนี้สวยมากเลย fall เนี่ยก็เริ่มประมาณเดือนประมาณเดือน 8 ไปเป็นเดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 นะครับก็คือฤดูใบไม้ร่วง ดังนั้นเนี่ยต้นไม้พวกนี้มันจะอยู่ได้เฉพาะประมาณเดือน 4 จนถึงประมาณเดือน 10 ครับ หลังจากนั้นมันก็จะเจอหิมะ และบางรัฐไม่มีหิมะ มันก็จะเย็นแล้วมันก็ตาย แล้วมันก็กลับฟื้นขึ้นมา ดังนั้นเราไม่แปลกใจเลยว่า ที่เราอยู่ในอเมริกาหรือเราเคยเดินทาง หรือไม่ว่าที่ไหนที่เรามาเที่ยวนะครับ จะสังเกตเห็นได้หลาย ๆ อย่างว่าเออใบไม้อะมันหายไปหมดเหลือกิ่งไม้นั่นคือหน้า winter ตั้งแต่ประมาณเดือน 10 11 12 1 2 3 winter ในอเมริกาสามารถมีระยะเวลานานได้ถึง 5-6 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยก็อาจจะมี winter ไม่จริงนะครับ ก็คืออาจจะเป็นcool season มากกว่าที่มีลมเย็นมา แต่ที่นี่มี winter season, which is different. So this is a rose, different kind of roses you can buy it here and you can bring it home นะครับบ้านครูแม็กก็จะมีพันธุ์นี้ด้วยนะครับที่ซื้อไป บอกให้เลยว่ากระถางในอเมริกาแพงมาก นะครับ ดูราคาเล็กมากเลย ราคา 7 ดอลลาร์ รวมภาษีก็เกือบ 8 แล้ว ถ้ากระถางใหญ่ดูสิ แค่กระถางใหญ่เนี่ย ถึงราคา 63 ดอลลาร์ รวมภาษีเป็น 67 ประมาณ 67 67 ตีเป็น 70 ประมาณ 200 บาท 73 โอ้ no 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 2,000 2,100 บาทครับ พูดผิด เราจะได้ดูเลยว่าเนี่ย อันเนี้ยกระถางเนี่ย 16 ดอลลาร์ รวมภาษี 18 เกือบ 700 บาทแล้วแค่กระถางนะฮะ แต่ถ้าเป็นลักษณะแนวเซรามิกตกแต่ง ก็จะมีราคาที่แพงขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกซื้อได้ในสิ่งที่เราชอบหรือเราคิดว่ามันเหมาะอยู่กับบ้านเรา นี่คือโซนของ กระถางนะครับ ในอเมริกานะครับ งานช่างเนี่ยเป็นงานที่ราคาแพง ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้ ช่างไฟฟ้า ช่างคอนกรีต ช่างทำสวน ช่างประกอบ อะไรทุกอย่างที่นี่คนจะทำเองหมดนะครับ อันนี้ก็คือโซนของ soil ที่เราสามารถซื้อกระสอบดิน ไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ของเราเองได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าอันนี้ถุงใหญ่ถุงหนึ่ง นะครับ แล้วก็ราคาก็คือ 2 ถุงต่อ 16 ดอลลาร์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนลูกในโลใช่ไหมดอกไม้ต้นไม้เต็มหมดเลย ในอเมริกานะ มาซื้อตอนนี้มันหน้าสปริงแล้ว ดอกไม้ต้นไม้ที่นี่แพงมาก จอบยังเป็นพันเลย โอเค แต่ว่ามันก็คือสิ่งที่คนมาซื้อกันเยอะนะเราได้อะไรมั่งวันนี้มาดู อันนี้คือดอกกุหลาบที่ซื้อมาก็ไม่ได้เล็กนะ แล้วก็นี่ก็ซื้อกระถาง แล้วก็มีดอกไม้ นะตามซีตอนนี้อยู่หลังบ้านนะ วันนี้ไปซื้อดอกกุหลาบมาแล้ว เป็นดอกกุหลาบพันธุ์กลางที่ใบไม่ใหญ่มาก ต้นนี้ประมาณ 30 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณน่าจะประมาณ 1,100 1,200 ในอเมริกาก็มาปลูกเองนะ เนี่ยคือดอกกุหลาบใบมันเล็กมาก แล้วเนี่ยซื้อไม่รู้เขาเรียกว่าจอบหรือเปล่า ตัวนี้ 30 กว่าดอลลาร์ ตีเป็นประมาณ 1,200 บาท ขุดได้แค่เนี้ย ลงไป ดินที่นี่มันแข็งมากเลย ถึงว่าทำไมมันไม่ตอกเสาเข็ม เพราะว่าดินสีส้มที่มันอยู่ใต้พื้นหญ้าเนี่ย เป่าไง สาธิตให้ดูหน่อย มีเครื่องเป่าหญ้านะ เดี๋ยวเป่าเข้าบ้านลูก โอเคโหลมแรง ลมแรง พอละ พอละ โอเค สามารถอยู่รอดได้
ไหม จะถ่ายแล้วหนูจะถามดู
ว่า perennial อันนี้คือสามารถกลับมาฟื้นมีชีวิตได้ อะไร
ให้ถามดูหน่อย
อะไร
ระหว่างต้นนี้กับต้น อันไหนสวยกว่า เป็นพาราเนีย
วันนี้มาซื้อดินเพิ่มนะหลายถุงแล้วดิน แล้วก็โรสแมรี่ดอกไม้ แล้วก็ดอกอะไรชบาเนี่ยเพิ่มนะ ที่ Lowe's นี่คือ Lowe's ในอเมริกา อันนี้คือ <coughs> ปฐมอนุบาลนะ ในการที่จะปลูกจากเพาะเมล็ดดอกไม้ที่สวยๆ และนั่นคือซื้อมา ยาวไปยันนู่นเลย แล้วนี่ก็ปลูก มีผึ้งมี butterfly อะไรนะ มาแล้วเนี่ยผึ้งเลย เดี๋ยวรู้ว่าจะมาทำแล้วเร็วๆเนี้ย เข้าในบ้านละไปข้างนอก <coughs> ในบ้านเรามีผึ้งแบบไอ้นั่นมาแล้วน่ารักดี วันนี้มาซื้อร้าน Kirkland นะ สินค้าแบบพรีเมียมมากตกแต่งบ้าน
Not an additional discount right now, but every time you spend $150, you get a $5 coupon sent.
นี่คือร้าน Kirkland มาเมื่อกี้มาดูรูปนี้อยากจะได้ รูปเนี้ย <coughs> สวยมากเลย ราคานะดูซะ เท่าไหร่149 ดอลลาร์ รวมภาษีก็160กว่าเหรียญ70เหรียญ รูปนี้ไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่สวย แต่ชอบ <coughs> โอเค so this is the picture ที่ซื้อมานะครับ เท่มากเลย รูปในร้าน Kirkland Kirkland เป็นร้านที่ของพรีเมียม
Put it in till it beeps at
ขายแบบราคาแพงนะ <coughs> นี่คือรูปที่ได้เอาไปวางใน living room ไม่ก็ห้องออฟฟิศ <coughs> ราคา ของมัน ลองมาดูไหม จะได้รู้ราคาเท่าไหร่ ราคาที่เขาขายที่นี่คือ 139 เหรียญดอลลาร์ รวมภาษีจริงๆก็ 150 160 เหรียญ เป็นเงินเมืองไทยก็ 5-6 พัน <coughs> ได้รูปนี้เลย เนี่ยเฟอร์นิเจอร์ Kirkland ประมาณเนี้ย สวยนะ ราคาแพงนะครับ ไม่ได้ถูก <coughs> เก้าอี้ตัวเนี้ย700 ดอลลาร์ 20,000 กว่าบาท <coughs> ของน่ารักมาก ๆ เลย โอ้มีรูปใหญ่ ๆ ด้วย <coughs> รูปนี้เพิ่ง 80 เหรียญเองเซลล์ <coughs> เซลล์
You ช่วยหนูเลือกหน่อยว่าอันไหนดีที่รัก
Now we just got beautiful picture in our home, 140 some dollars. โอเค มาถึงหน้าบ้านละ รูปที่ได้ วันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต้นละ20กว่าดอลลาร์สวยมาก
เข้าก่อนแล้วค่อยถ่าย
ก็ไม่แพง อันนี้ก็ดอกสีชมพูมันยังบานไม่สะพรั่ง อันนี้สวยมาก ปลูกหลายดอกแล้ว This is updating on the flowers in our home. You can see the American flowers, so look differently from maybe นั่นคือดอกกุหลาบ roses เอาลงดินแล้วนะ อันนี้ดอกใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่เนาะเขาก็ได้อะ ยังมีคนตกปลาได้ โอ้14 นิ้วเลยความยาว มากกว่าไม้บรรทัดเลย